การศึกษาคือกระบวนการที่ทำให้คนและสังคมเจริญงอกงาม นักเรียนเป็นหัวใจสำคัญในระบบการจัดการศึกษา เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ต้องได้รับการบ่มเพาะ เพื่อการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก จึงมีระบบการให้ความช่วยเหลือการป้องกันภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ โดยทางโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร มีระบบการบริหารจัดการดังนี้ หนึ่ง อุบัติเหตุจากอาคารเรียนอาคารประกอบ ตรวจสอบโครงสร้างและส่วนประกอบอาคารอย่างสม่ำเสมอ สร้างความตระหนักและให้ความรู้ การรักษาความปลอดภัยแก่นักเรียน จัดทำป้ายข้อควรระวังด้านความปลอดภัยในจุดอันตราย ซ่อมแซมส่วนประกอบอาคารให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย สอง อุบัติเหตุจากบริเวณสถานศึกษา มีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้มีความสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ จัดให้มีถังขยะแยกประเภท เพื่อสะดวกในการจัดเก็บและทำลาย จัดให้มีห้องพยาบาล และครูผู้รับผิดชอบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งสถานพยาบาล สาม ด้านการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดให้มีการอยู่เวรประจำวัน งานรักษาสถานที่ราชการ มีการจัดการระบบการเข้าออกสถานที่ราชการของบุคคลภายนอก การจัดสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ มาตรการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สี่ ด้านปัญหาสังคม จัดให้มีการบริการให้คำปรึกษา จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา จัดให้มีป้ายนิเทศ ให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อต่างๆ จัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อหาแนวทางวางแผนป้องกันและแก้ไข โรงเรียนของเรามีความมุ่งมั่นที่จะดูแลนักเรียนให้มีความปลอดภัย เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ เก่ง ดี มีความสุข ณ ที่แห่งนี้ บ้านนานายกพิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก